อย่าลืมกดปุ่มติดตามและลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา ขอบคุณครับ อะไร
อะไร อะไร
อะไร ฮะ ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยอะ ว่าไงนะ
อืม
อีกครั้งสิ
อะไร
ฮะ
อะไร
อ๋อ หิวแล้วใช่ไหม อืม
สิบวินาทีต่อมา
อะไร อิ่มแล้วเหรอ หืม